ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เรามีบอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่50 บาทนะครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับมีทั้งบริการปลายทางนะครับผมนะฮะ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจาก ตู้นี้ก่อนเลยนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะฮะ100 บาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ100 บาทนะครับ โรสนะครับโรส กระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ กระถางนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับเป็นไม้ใบกลม ด่างหลายสีนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับทองสยามนะครับ เป็นผมผ่าจากตัวแผงนะครับนะฮะแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับ กระถางนี้เป็น กุดลักนะครับผมกุดลักใบมีตำหนินะครับเอาที่รับได้นะครับมีหลอดใหม่มาแล้วนะครับครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับต้นนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้เป็นซันชัยเดย์นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ หรือว่ายังไงฟอร์มใหญ่ไปเลยกระถาง5นะครับ แบ่ง200 บาทนะครับ ซันชัยเดย์นะครับ เพชรบูรณ์แยกหน่อนะครับหลอดใหม่มานี่ด่างสวยมากเลยนะครับ นะเป็นหน่อนะครับนะฮะแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับเป็นหน่อเพชรบูรณ์ด่างนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้เป็น มนทศพิษนะครับผมนะครับ นะฮะ150 บาทนะครับสวยหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ ต่อมาก็กระถางนี้เป็นไม้รหัสนะครับผมนะฮะ150 บาทนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ150 บาทนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบบแผงนะครับกระถางนี้นะฮะ150 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นเทวาสุวรรณนะครับเทวาสุวรรณ ในช่อง เฟซบุ๊กเขาเล่นกันแพงนะครับนะฮะแต่ตัวนี้ผมเหลือมีต้นหนึ่งครับ ครับแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับเทวาสุวรรณนะครับ พุทธคุณกระถางนี้แบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับ ลูกไม้นะครับลูกไม้กระถางนี้นะแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับทรงเตี้ยๆนะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับหลอดใหม่มานี่เหลืองทองเมล็ดนะครับ เม็ดสวยนะครับนะฮะ ครับไม้เมล็ดนะครับแบ่ง150 บาทนะครับ เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะฮะ ครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทนะครับ เป็นตัวแผงนะครับ หน้าเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับเป็นตัวแผงนะครับ แล้วมีแผงด่างขาวด่างทองนะครับผมนะ อันนี้เป็นตัวเกาะเกร็ดหน้าม่วงตัวตรงปกนะครับนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับศิลาหุ้มทองกระถางละ50 บาทนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับกระถางละ50 บาทนะครับ ครับนะศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะแคปเอานะครับคุณลุงคุณป้าครับ ครับหลอดใหม่มาก็เหลืองทองนะครับผมนะครับ50 บาทนะครับผมนะดูนะครับ50 บาทนะครับเป็นตัวสะดือดำนะครับผมอันนี้นะ ต่อมาก็เป็น เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ด่างแววดีเหลือเกินนะครับหลอดใหม่ก็มาแล้วนะครับ ครับกระถางนี้แบ่ง100 บาทนะครับเพชรบูรณ์ด่างนะครับ ซับพูนผลนะครับผม40 บาทนะครับซับพูนผลนะครับ บอลใบหอกนะครับบอลใบหอกกระถางนี้นะฮะไม้ของเฮียชัยนะครับ50 บาทนะครับ กระถางนี้ก็ใบหอกนะครับใบหอกด่างนะครับ ครับผมแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับ กระถางละ60 บาทนะต้นนี้นะครับนี่ก็60 บาทนะครับมีดเดียวกันนะครับ นี่ก็60 บาทนะต้นนี้สวยมากครับมีเหลืองทองส้มๆแล้วก็มีขาวมีมันแบบพาสเทลนะครับผม60 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้แยกหน่อนะครับใบหอกนะฮะใบหอกถือว่าใบหอกนะครับ แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับกระถางนี้นะฮะ มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับ40 บาทนะครับ พระนางมณีวาสนานะครับ นะฮะ50 บาทนะครับพระนางมณีวาสนา บอลใบหอกหวานๆสวยๆนะครับ50 บาทนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นวิมานดินนะครับ40 บาทนะครับวิมานดินนะครับ ไม้ด่างพาสเทลกระถางนี้นะอยู่ในกระถาง5 ครึ่งนะครับผมนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ โชคล่ำซำพาสเทลนะครับ80 บาทนะครับผมโชคล่ำซำพาสเทลนะฮะ โชคล่ำซำพาสเทลต้นนี้ก็80 บาทนะครับกระถาง4นะครับนะฮะไปขึ้นกระถาง5กระถาง6ได้แล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้เป็น จอมเวทนะครับผมจอมเวทหลอดใหม่มาฮาฟครึ่งเลยนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับจอมเวทนะฮะไม้ด่างนะครับ ต่อมาก็เป็นสาวสายไหมนะครับ สาวสายไหมนะฮะ แบ่งอยู่ที่100บาทนะครับเหลืออยู่2ต้นนะครับ ทุกคนครับ สาวสายไหมนะครับ นะ กระถาง6 4 500นะครับเพราะว่าเป็นไม้ใบกลมก้านแข็งนะครับสาวสายไหมผมแบ่ง100บาทเหลือ2ต้นนะครับ ศิลาแผงต้นนี้เอาที่รับได้นะครับผมนะฮะ รอหลอดใหม่อยู่นะครับครับผมปล่อยอยู่ที่60บาทนะครับกระถางนี้นะครับ60บาทศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ต่อมาก็เป็น มณีมรกตแผงนะครับ80บาทนะครับ ปีศาจแดงกระถางนี้นะครับเป็นลูกตาลนะครับแต่หน้าหวานๆนะครับผมนะครับ นะ <coughs> ลูกตาลนะครับนะ กระถางนี้150บาทนะครับปีศาจ ลูกตาล โรส กระถางนี้แบ่งอยู่ที่70บาทนะครับ70บาท เทวาอภิรักษ์นะครับ กระถางนี้อยู่ในกระถาง4นะครับเทวาอภิรักษ์แบ่งอยู่ที่60บาทนะครับ เลกาซี่นะครับ40บาทนะครับ เกาะเกร็ดแยกหน่อนะครับเกาะเกร็ดแยกหน่อนะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับงานหัวนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่ ขอ100บาทนะครับผม100บาทนะครับเกาะเกร็ด ต่อมาเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้50บาทนะครับกระถางนี้นะฟลอริดานะครับฟลอริดาเป็นไม้ที่สวยงามมากนะครับแบ่งอยู่ที่90บาทนะครับฟลอริดานะครับ นี่ก็ ฟลอริดานะครับเม็ดสวยมากเลยนะครับฟลอริดา90บาทนะครับกระถางนี้ก็ ฟลอริดาเหมือนกันนะครับนะฮะ90บาทนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับผมนะครับ ลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับไม้เหลืองนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่120บาทนะครับ ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ไก่หรือว่าเป็นอะไรนะ ก็อยู่กับผมมานานแล้วนะครับผมนะ น่าจะเป็นสงขลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะใบกลมเพราะว่ากัดสีได้ขนาดนี้นะอายุเยอะแล้วนะครับ ครับไม้ข้ามปีนะครับนะฮะ <coughs> ขอเป็นลูกไม้นะครับผมนะวันนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150บาทนะครับ กระถางนี้เป็น พางทะเลนะครับพางทะเลนะฮะแบ่งอยู่ที่80บาทนะครับ ครับลูกไม้กระถางนี้นะฮะ แม่พันธุ์แล้วนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่350บาทนะครับ ลูกไม้เนาะครับ ลูกไม้พร้อมผ่านะครับผมกระถางนี้นะฮะหลอดใหม่มานี่แบบ เหลืองทองส้มเลยนะครับนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ โชคล่ำซัมพาเทลกระถาง 5นะครับผมนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมนะฮะโชคล่ำซัมพาเทลนะครับ ใบหอกกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับใบหอกกระถางนี้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์นี้ก็150 บาทนะครับ ครับ150 บาทนะครับ ใบหอกกระถางนี้นะครับ ครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ดาริกาไม่ใช่ดาริกาครับ ละมิดานะครับผม ละมิดา150 บาทนะครับละมิดาสวยมากนะครับ ซับลุงโลดแม่พันธุ์นะครับผมซับลุงโลดแม่พันธุ์ แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทซับลุงโลดนะครับ เป็นไม้ที่สวยงามมากเลยนะครับ โชคล่ำซำพาเทลต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่น่าสวยมากเลยนะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับน้องไซส์ใหญ่เลยนะครับผมนะฮะ โชคล่ำซำพาเทลนะครับนะฮะ ใบหอก แม่พันธุ์งานหัวนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับงานหัวนะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นอึ่งนะครับเหลือต้นเดียวนะครับเป็นอึ่งกาบนะครับอึ่งกาบนะฮะ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ สันชายนะครับสันชาย กระถางนี้แบ่งอยู่ที่100นะครับผม100 บาทนะครับ สันชายกระถางนี้ก็100 บาทนะครับสันชาย กระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะครับนะฮะลูกไม้กระถางนี้เนี่ย ด่างเสถียรดีเหลือเกินนะครับนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับเป็นลูกไม้นะฮะ ซับลุงโลดนะครับผมซับลุงโลดกระถางนี้สวยมากเลยนะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับซับลุงโลด ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ เลกาซี่นะครับเลกาซี่นะฮะ เลกาซี่แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับ ดาราลายไฟต้นนี้สวยมากเลยนะครับด่างในด้วยนะครับป้ายในนะฮะดาราลายไฟนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับ50 บาทดาราลายไฟนะครับ ตัวนี้ก็เลกาซี่นะครับ40 บาทนะครับเลกาซี่กำลังโตนะฮะ ต่อมาเป็น อุทยานหลวงหน้าส้มๆนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาท อุทยานหลวงแผงนะครับ70 บาทนะครับ ต้นนี้ก็70 บาทนะครับ คือแบบ ส้มป้ายม่วงนะครับผมนะฮะ70 บาทนะครับอุทยานหลวง ตัวนี้ใบกลมนะครับผมใบกลมนะฮะอุทยานหลวงนะฮะ70 บาทนะครับ กระเบนทองนะครับกระเบนทองแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับกระเบนทองนะครับ กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะฮะไม้เมล็ด ผสมนะครับเป็นลูกของมณีลักษมีนะครับผมนะฮะเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ถ้าใครคิดว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับผมนะฮะ ก็แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับไม้เมล็ดนะครับ เจ้าสาว2ต้นคู่นะครับผมเจ้าสาว2ต้นคู่ แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับเจ้าสาวนะครับ9ทับนะครับ3ใบกำลังโตสวยๆนะครับผมนะฮะแบ่ง50 บาทนะครับ9ทับ กระถางนี้เป็น เทพเทวาป้ายนะครับ40 บาทนะครับ เจ้าสาวนะครับเจ้าสาวกระถางนี้ป้ายนะครับ มีต้นเดียวนะครับ หมายถึงว่าอยู่ในกระถางนะครับครับแบ่งอยู่ที่30 บาทนะครับผมป้ายนะครับ นะฮะ30 บาทนะครับเจ้าสาวนะครับ นะฮะตาแอมจะเอาไปก็ได้นะครับผม30 บาทนะครับ เทพเทวาป้ายต้นนี้สวยจังเลยนะครับ40 บาทนะครับผมเทพเทวาป้าย อ่ะต้นนี้เม็ดสวยเลยนะครับเทพเทวาป้าย40 บาทนะครับผมนะทำยากอยู่ครับนะ ซันชายตัวนี้แบบออกแผงๆหน่อยนะครับมีแบบขาวปนนะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับซันชายอ๋อมีอีกต้นนะครับ กระถางนี้นะครับ ซันชายนะครับ กระถางสี่ที่ใครที่ชอบเลี้ยงไม้นะครับแล้วไม้หน้าสวยๆอย่างนี้นะครับ50 บาทนะครับซันชายนะครับ กระถางนี้เป็นตะวันฉายนะครับตะวันฉายแบ่ง60แบ่ง50 บาทนะครับวันนี้นะครับตะวันฉายนะครับ ดารานพรัตน์แผงนะครับเป็นตัวแบบตัวหน้า อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นตัวดาราลายไฟครับเป็นตัวแผงนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับ50 บาทดาราลายไฟนะผมจำท่านไม่ได้เป็นตัวแบบหน้าเข้มนะครับดูนะดูตั้งแต่ใบเบี้ยนะครับเป็นตัวแบบหน้าเข้มๆแดงดุๆนะครับผมนะฮะ อีกตัวนึงฮะดาราลายไฟนะครับ ต่อมาก็เป็นอันนี้ไซส์ โอ้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตะวันฉายนะครับผมตะวันฉายกระถางนี้นะครับ50 บาทนะครับวันนี้นะฮะ50 บาทตะวันฉายนะครับ อ้าวสันชายนะครับผมนะฮะสันชายกระถางนี้ผมก็ให้50 บาทนะครับท่อน้องอยู่ในกระถาง4ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง นะ สวงอีสานนะครับผมสวงอีสานไซส์แม่พันธุ์นะครับผมสวงอีสาน นะจีนตามหากันนะลูกค้านะครับอยู่นี่ต้นหนึ่งเดี๋ยวผม จะลองโพสต์ต้นนี้ดูนะครับวันนี้ผมแบ่งให้อยู่ที่100 บาทนะครับ สวงอีสานนะครับผม ครับกระถางนี้เป็นแยกหน่อนะฮะเท้าลำไพแยกหน่อนะครับ แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับเท้าลำไพแยกหน่อนะครับ อันนี้ก็ เป็นหน่อนะครับอาจจะทรงนี้นะครับเพราะอยู่ในตู้ด้วยครับนะฮะ เท้าลำไพนะครับผมนะครับ40 บาทนะครับ ใบหอกนะครับ ใบหอกกระดูกม่วงๆนะครับเป็นลายขนนกนะครับลายนาวิกนะครับใบหอกนะฮะกระถางนี้แบ่ง40 บาทนะครับ40 บาทนะฮะ กระถางนี้เป็นมงคลจักรวาลนะครับเป็นมงคลจักรวาลนะฮะ กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่ไม้หัวใหญ่แล้วนะต้นนี้นะครับ ถึงจะอยู่ในกระถาง4ผมไม่ได้ขายแล้วก็ ไม่ค่อยได้นั้นนะฮะ หลอดใหม่มานี่เหลืองทองเลยนะครับครับกระถางนี้ให้50 บาทนะครับมงคลจักรวาลนะครับใบหอกนะครับ ปราสาทเพชรงานหัวนะครับผมปราสาทเพชรนะครับ แบ่งให้40 บาทนะครับผมนะฮะณเมืองนนท์นะครับหวานหวานสวยๆนะครับณเมืองนนท์นะครับ ครับ เบียดเสียดกันนะครับ40 บาทนะครับผมนะฮะแต่ก็ยังทรงสวยอยู่นะครับณเมืองนนท์นะครับ40 บาทนะครับ มณีล้อมเพชรจนหน่อออกแล้วนะครับถึงจะอยู่ในกระถาง3ด้วยนะครับผม นะฮะมณีล้อมเพชรนะครับ แบ่งให้50 บาทนะครับผม50 บาทมีหน่อแล้วนะครับนะ เนาะหน่อก็สวยนะครับผมนะครับ เอา40 บาทแล้วกันนะครับคุณลุงคุณป้านะครับ40 บาท2ต้นคู่นะครับมณีล้อมเพชร ใบหอกกระดูกม่วงนะครับ นะ ใบหอกกระดูกม่วงแบบนี้นะครับ ให้อยู่ที่ 50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับ เดิมทีเขาเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับแล้วนี่ผมไปผ่านะครับเนี่ย น้องเริ่มใหญ่โตแล้วนะครับผมนะฮะกระดูกม่วงนะฮะเป็นอยู่ในกลุ่มของบอลใบหอกใบไผ่น่าจะมีราคาสูงอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้เคยเข้าโพสต์เข้ากลุ่มเขานะฮะ แบ่งให้50 บาทนะครับผมนะฮะ อ่ะไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับนะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่เป็นลูกของเพชรชมพูด้วยนะครับผม นะฮะแบ่ง50 บาทนะครับไม้เมล็ด กิตติมาศเจนจิลานะครับกิตติมาศเจนจิลา แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะฮะของอาจารย์ปอนะครับผมนะฮะผมผ่าทำจำนวนนะได้แค่ต้นเดียวเองนะครับผมนะฮะ ทรงใบแบบนี้นะครับ นะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับตัวนี้เป็นตัวแบบหน้าฉ่ำๆนะครับเป็นตัวแผงที่แบบหายากนะตัวนี้นะครับผม เม็ดขาวๆนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับ อุทยานหลวงนะครับอุทยานหลวง นะฮะกระถางนี้70 บาทนะครับ เขาเรียกอะไรนะ เกสรภูมิลินนะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับศิลาหุ้มทองแผงกระถางนี้50 บาทนะครับผมไซส์ใหญ่นะครับอันนี้เห็นอย่างเงี้ยเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ แต่เม็ดใหญ่ เนาะ จะเป็นแบบศิลาหุ้มทองก็จะเม็ดประมาณนี้นะเป็นแผงแต่ตัวเนี้ย ผมได้มาในนามไม้เมล็ดแล้วใบเขาจะป้อมกลมๆเนี่ยอันนี้โตนะ ว่าจะเอาไว้ผ่านะว่าจะไล่ผ่าไล่ดูนะฮะแล้วด่างฮาร์ปทองเลยนะครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่ อ่ะต้องบอกนะครับว่ามันเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเลี้ยงไว้นะฮะ ก็ทรงใบป้อมๆนะครับผมและหลอดใหม่เขาเปิดอย่างนี้นะครับใครจะเอาไปผ่าว่างั้นเลยนะครับ แต่น่าจะยังไม่ได้ถึง10 ชิ้นหรอกครับนะ เพราะว่าต้องเลี้ยงอีกสักหน่อยไม้มันหนุ่มมันโตนะครับผมกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะ ต่อมาเป็น กระถางนี้เป็นปลาคาร์ฟนะครับผม ลูกไม้ใบกลมปลาคาร์ฟนะครับเป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้ใบกลมปลาคาร์ฟไม่ใช่เทพจุติไม่ใช่ เจ้าปอแก้วนะครับเป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟนะครับผมซื้อมาตั้งแต่เล็กๆนะฮะก็เลี้ยงดูแล้วหน้าเปิดสวยๆหวานๆนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาท สาวนครชัยศรีเนาะแผงนะครับผมนะฮะสาวนครชัยศรีแผง นะกระถางนี้แบ่ง50 บาทนะครับ50 บาท เพชรเจ็ดสีนะครับด่างน้อยๆนะครับผมกำลังเปิดนะครับผมนะฮะ40 บาทนะครับเพชรเจ็ดสี กระถางนี้2ต้นคู่นะครับผมนะฮะ เป็น ลืมชื่อละ เอาไป50 บาทนะครับผมลืมชื่อเขาฮะ ทองสยามนะครับทองสยามแผงกระถางนี้ให้อยู่ที่40 บาทนะครับทองสยาม เนตรนารีนะครับผมบอร์ดใหม่มานี่ฮาร์ปเลยนะครับ40 บาทนะครับเนตรนารีนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูมงคลปฐมแผงเนาะ ผมได้มาต้น2ต้นนะฮะ มีหน่อต้นหนึ่งอันนี้เป็นตัวมงคลปฐมแผงนะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทมงคลปฐมแผงนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เป็น เวทมรกตนะครับ เวทมรกตกระถางนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมไปเปลี่ยนกระถางนะครับคุณลุงคุณป้า แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับเวทมรกตนะครับ ไม้นอกตู้หน่อยนะครับผมนะฮะกระถางนี้เป็นเยี่ยมตะวันนะครับผม ครับเยี่ยมตะวันแบ่งอยู่ที่ กระถางละ100 บาทนะครับผมนะครับกระถางละ100 บาทนะครับเยี่ยมตะวัน ส่วนกระถางนี้เป็นหน่อนะครับแบ่ง50 บาทนะครับเยี่ยมตะวันนะครับ แฮปปี้เนตนะแฮปปี้เนตกระถางนี้ไม้นอกตู้นะครับผม แฮปปี้เนตนะฮะคือ ต้องไปลุ้นเอานะครับแต่ก็สวยดีนะครับแฮปปี้เนต นะครับ หัวใหญ่นะครับกระถางนี้นะฮะหัวใหญ่ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับแฮปปี้เนตนะ ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ก็งานหัวนะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ นะฮะงานหัวไม้นอกตู้นะครับผม ศิลาหุ้มทองนะครับเป็นตัวแผงนะครับแบ่งกระถางนี้แบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผมนะฮะอันนี้ก็60 บาทนะครับผม เดี๋ยวใบเลอะน้ำหน่อยเดี๋ยวให้ดูนะฮะไม่ได้ใบไม่ได้มีตำหนินะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับกระถางนี้เป็นแบบเม็ดขาวนะครับนะฮะ60 บาทนะครับ ตัวนี้ทองส้มมาเลยนะครับนะ60 บาทนะครับอันนี้เป็นตัวหน้าม่วงนะครับผมนะเป็นตัวหน้าม่วงใบป้อมๆนะครับ60 บาทนะครับ กระถางนี้เป็นทองสยามนะครับ40 บาทนะครับ เนี่ยครับมงคลปฐมนะฮะ80 บาทเป็นตัวแผงนะครับมงคลปฐมนะฮะ ตะวันฉายนะครับตะวันฉายแบ่ง50 บาทนะครับตะวันฉาย <coughs> ตอนนี้ก็50 บาทนะครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะแคปเอานะครับผม ออกชมพูนะครับฮาร์ฟเครื่องเลยนะ ครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมที่ดูจนจบคลิปนะครับนี่ฮะ50 บาทนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับครับวันนี้ก็เดี๋ยว ตบท้ายรายการไปที่วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสป้ายนะครับผมนะครับ50 บาทนะครับผมจริงๆราคาต้องเป็น100นะครับแต่นี้ผมผ่าเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้กระถางนี้ก็60 บาทนะครับใบกลมๆป้อมๆนะครับหลอดใหม่มานี่ฮาร์ฟเครื่องเลยนะครับผมนะฮะ60 บาทนะครับคุณลุงคุณป้าครับครับวันนี้สวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสีมีความสุขนะครับ